สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้กามาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวของทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สู่ฟังเด้อครับ แล้วก็เป็นข่าวของทางคุณแพรวพราวเนาะครับ เว้าแล้วกาเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ FC ไม่พอใจ หลังบอสบิ๊กตอบคำถามแบบนี้ กรณีน้องนาริตะขึ้นเวทีกับแพรวพราว ป๊าด เกิดอีหยังขึ้นน้อ บัดทีนี้คือว่าบ่พอใจเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผม กาคือว่าแบบนี้นะครับ หลังจากที่ทางน้องนาริตะนะครับ กับทางคุณแพรวพราวเนาะครับ เพิ่นได้ขึ้นไปร้องเพลงนำกันเนาะครับพี่น้อง ก่อนหน้านี้นะครับ ก็มีหลายๆ คนได้เห็นคลิปแล้วล่ะครับพี่น้อง บัดทีนี้ก็มีทาง FC เนาะครับ ได้ไปถามนะครับ ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ในไลฟ์สดนะครับ ว่าได้เห็นบ่ เห็นแล้วเป็นจั่งใดประมาณเนี่ยครับพี่น้อง ซึ่งล่าสุดนะครับ ทางเพจสดมันบันเทิงนะครับ เพิ่นก็ได้ถอดเอาบทสัมภาษณ์นะครับ มาลงในเพจนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมอ่านสู่ฟังเด้อครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากเพจสดมันบันเทิงนะครับ เพิ่นโพสต์แบบนี้ครับ FC ถามพ่อบิ๊ก น้องนาริตะใส่ชุดหมอลำขึ้นร้องเพลงคู่แม่แพรว พ่อบิ๊กเห็นหรือยังนะครับ พ่อบิ๊กก็เลยตอบว่า อ๋อ ปกตินาริตะใส่บ่อยแล้วครับ ซึ่งทางคุณอุ้ยอ้ายก็อยู่นำนะครับ อุ้ยอ้ายก็ว่า แต่งหน้าด้วย น่ารักเนาะนะครับ พ่อบิ๊ก อ๋อเหรอ ยังไม่ได้ดูเลย บ่แพ้ตัว เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปกับพ่อแล้ว สิงคโปร์ น้องใส่ชุดตลอดแหละ ชุดหมอลำ ตอนที่น้องอยู่กับพ่อ ใส่มาตั้งแต่แรกแล้ว ไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่อะไร นาริตะร้องเพลงด้วยเหรอ ประมาณนี้พี่น้อง หมายถึงว่าถามอุ้ยอ้ายนะครับ อุ้ยอ้ายก็ตอบว่า ใช่ ร้องเพลงคู่ พ่อบิ๊กก็เลยว่า บุษบาตาคมเหรอ ป๊าด มาเก่งแท้ลูกข่อย พี่น้องเก่งแท้ อันนี้คือบทสัมภาษณ์นะครับ ที่ทางเพจสดมันบันเทิงได้เอามาลง หลังจากนั้นพี่น้อง มี FC เข้ามาคอมเมนต์นะครับ หลายๆ ท่านก็ชม ก็คอมเมนต์ชื่นชมนั่นแหละครับผมนะครับ แต่นะครับมีท่านนี้นะครับ ผมสิเอามาอ่านสู่ฟังสองท่านเด้อครับพี่น้อง จริงๆก็มีหลายกว่านี้อยู่นะครับ ท่านแรกนะครับ ค่อนข้างยาวเลยครับ มาคอมเมนต์ว่า ไปถามเขาทำไม ดูเขาไม่ได้ใส่ใจอะไรที่เขาทำทุกวันนี้ เขาทำตามหน้าที่ ลูกขึ้นเวที เขาดูกันครึ่งประเทศ ป๊าดพี่น้อง แต่พอมีคนถามกลับหันไปถามคนอื่น แล้วกลับมาตอบว่าปกติ ว่าซั่นครับพี่น้อง อะไรที่ทำให้พอพอก็คือแพรวพราวนั่นแหละครับ มีหน้าตานะครับ มีหน้ามีตา ขออภัยครับ เขาไม่ปลื้มหรอกนะครับ หาว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยบ่ปลื้มดอก ถ้าอีหยังที่คุณแพรวพราวเฮ็ดแล้วมีหน้ามีตา ว่าซั่นครับพี่น้อง เขาไม่มองแม้แต่ลูกขึ้นเวที บอสบิ๊กเพิ่นก็เฮ็ดงานเด้อพี่น้องนะครับ หาว่าบอสบิ๊กบ่เบิ่งฮอดลูกขึ้นเวทีเนาะครับ ไอ้ที่โพสต์ว่าแพรวพราวเก่ง คิดถึงลูก นั่นมันโพสต์ปลอม ว่าซั่นครับ ถ้าโพสต์จริง ต้องปั้นหมอลำให้ดัง ให้ปัง ให้ได้อยู่แนวหน้า ว่าซั่นครับ ความหมายคือถ้ารักอีหลีก็ต้องปั้นลูกนั่นแหละครับ น่าสิพิมพ์ผิดเนาะครับ ต้องปั้นลูกให้เป็นหมอลำให้ดังให้ปัง ให้ได้อยู่แนวหน้าประมาณนี้เนาะครับพี่น้อง รักแพรวพราวค่ะ อย่าไปแคร์ใคร ชีวิตคุณอยู่กับของจริงดีที่สุด อย่าไปสนใจกับสิ่งปลอมๆ เลย ป๊าด เครียดอีหยังมาเนาะบัดทีนี้พี่น้องนะครับ แค่เห็นบทสัมภาษณ์ส่ำนี้ใส่บอสบิ๊กยับเลยเนาะครับ FC ท่านนี้เนาะครับ แล้วมีอีกท่านหนึ่งพี่น้องนะครับ ท่านนี้บ่ได้โพสต์ยาวนะครับ ขออภัยครับ ท่านนี้ก็บ่ได้คอมเมนต์ยาวครับ แต่ก็มาในแนวแซะเหมือนเดิมนั่นแหละครับพี่น้อง ท่านนี้มาคอมเมนต์ว่า ไปถามเขาทำไม ถ้าเขาสนใจลูกเมีย เขาคงกลับมาเป็นครอบครัวที่อบอุ่น ว่าซั่นครับพี่น้อง รักรักรักแม่แพรวพราวสุดยอดเก่งสวยรวยนะครับ ท่านนี้ก็มาแนวเดียวกันนะครับพี่น้อง มาแนวเดิมนะครับ ถ้าฮักลูกฮักเมียก็กลับมาอยู่กับลูกกับเมียแล้วตั๊ว ว่าซั่นครับพี่น้อง เรียกได้ว่าแค่เห็นบทสัมภาษณ์ แค่บอสบิ๊กพูดแค่นี้เองนะครับ ใส่ยับเลยนะครับพี่น้อง ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเด้อครับ พี่ๆ น้องๆ มีความคิดเห็นจั่งใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม แต่ว่านอกเหนืออื่นใดพี่น้อง อันนี้เป็นแค่ FC บางส่วนนะครับผม FC ที่เพิ่นยินดีชื่นชม ชื่นชมทั้งบอสบิ๊กและแม่แพรวพราวเสียครับพี่น้อง ก็มีเยอะแยะคือกันครับ แต่อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นแค่ FC บางส่วนนะครับพี่น้อง ที่เขามาด่ามาว่าบอสบิ๊กนะครับ เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆ ไปเด้อครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ